ลวงใจรักซาตาน บทประพันธ์ ปานไพลิน ให้เสียงพากย์โดย pamuvoice บทที่สี่ สมเรียและพิมาลินนิยายเสียง ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องของเรามีนิยายเสียงหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนิยายรักโรแมนติก ดราม่า โรแมนซ์ girl love และนิยายสยองขวัญวันพุธ
พุทธาอาถรรพ์
สำหรับคลิปนี้ให้เสียงพากย์โดย pamuvoice ค่ะ สามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กฉบับมีเลิฟซีน ได้ที่แอป เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ตามลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ขณะนี้ช่องของเรามีปุ่ม Super Thanks แล้ว ผู้ฟังสามารถสนับสนุนเราผ่านช่องทางนี้ หรือถ้าไม่กดข้ามโฆษณา เราจะมีรายได้มากขึ้น ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดฟังคลิปใหม่ๆก่อนใคร และฝากกดไลค์ รวมถึงคอมเมนต์ให้นักเขียนและนักพากย์มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บทที่สี่ ความเดิมตอนที่แล้ว ถอยออกไปนะ หญิงสาวพยายามถอยห่าง แต่ข้อจำกัดของรถยนต์ที่ค่อนข้างคับแคบทำให้เธอทำได้แค่เพียงเบียดแผ่นหลังติดประตูรถยนต์เท่านั้น ว่ายังไงล่ะ ที่ร้องโวยวายเมื่อกี้อยากได้อะไร จูบหรือว่า ชายหนุ่มมองริมฝีปากอิ่ม ก่อนจะลากสายตาลงมาอ้อยอิงอยู่บริเวณหน้าอกคู่สวย ซึ่งถึงแม้จะปกปิดมิดชิดจากเสื้อเชิ้ตก็ตามทว่าความอวบอิ่มกลับฉายชัดออกมานูนเด่น อกสวยคู่นี้เขาเคยสัมผัส และรู้ว่าหากได้ริลองแตะต้องแล้วล่ะก็ จะไม่สามารถผละออกจากอกทรงโตคู่นี้ได้เลย เพราะเธอนั้นร้อนเสียยิ่งกว่าไฟ สามารถแผดเผาชายใดก็ตามที่ริอ่านคิดลองให้มอดไหม้เป็นจุนมานักต่อนัก ทุเรศถอยออกไปนะ ฉันจะกลับ หญิงสาวกลืนคำว่าบ้านหายลงไปในลำคอ เพราะบ้านสวนไม่ใช่บ้านของเธอ เธอไม่มีบ้านและไม่มีใครเลยมาตั้งแต่ต้น ที่กับผัวเก่าแล้วทำเป็นขยะแขยง หรือว่านายอำเภอมันถึงใจกว่า เธอถึงยอมมันทิตารี ชายหนุ่มดึงร่างบางเข้ามากอด หญิงสาวทั้งทุบตีถึงดึงเป็นพลวันเพื่อให้เขาปล่อยเธอ ทว่ากลับไร้ผล เมื่ออกหนาแข็งแกร่งราวกับหินผา ไม่มีทีท่าว่าจะสะดุ้งสะเทือน มีแต่เธอเองนั่นแหละ ที่เหนื่อยหอบอยู่ภายในอ้อมกอดของเขา แรกทีเดียวชายหนุ่มตั้งใจว่าจะแกล้งต่อว่าเพื่อให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจ ทว่าเมื่อใกล้ชิดเธอคราใด ทุกครั้งที่ดวงตากลมโต ราวกับแม่กวางสาวยามตื่นตระหนกตกใจ ทอดมองมาที่เขา เขาจำต้องกระโจนเข้าขย่ำเธอตามสัญชาตญาณนักล่า แปลกที่เมื่อก่อนดวงตาคู่นี้มิใช่แม่กวางน้อยไร้เดียงสา แต่คือนางแมวยั่วสวาท น่าเกลียด คุณพูดถึงแต่เรื่องใต้สะดือ โดยไม่คิดจะกระดากอายบ้างเลยหรือไง หญิงสาวเถียงออกไปอย่างเหลืออด อายจนวางหน้าไม่ถูก แล้วทำไมฉันต้องอาย ก็ไอเรื่องพันนั้น เราสองคนก็เคยเคยอย่างที่รู้กันอยู่ หรือเธอจะต้องให้ฉันทบทวนว่าเมื่อก่อนผู้หญิงอย่างเธอน่ะ ร่านขนาดไหน ทุกค่ำคืนเธอร่ำร้องอยู่ใต้อ้อมกอดของฉันอย่างไม่เคยพอ ชายหนุ่มพูดนิ่มๆทว่าหญิงสาวกลับรู้สึกชาไปทั่วทั้งใบหน้าราวกับถูกตบซ้ำๆที่แก้มนับร้อยนับพันครั้งสกปรกหญิงสาวกัดริมฝีปากจนห้อเลือดพยายามหันหน้าหนีจมูกคมที่กำลังช่วงชิงพวงแก้มอิ่มอย่างถือสิทธิ์หญิงสาวทำท่ารังเกียจถึงแม้ว่าหัวใจเธอจะเต้นรัวจนเธอชักสับสนว่าเธอรู้สึกรังเกียจเขาจริงอย่างที่เธอกำลังแสดงออกมาหรือเปล่าเหตุใดร่างกายของเธอจึงโอนอ่อนทันทีที่ร่างบางโดนเขาโอบกอดราวกับว่าร่างกายเธอได้ปิดระบบการทำงานทุกอย่างลงอย่างพร้อมเพรียงกันก็แบบนี้ไม่ใช่เหรอที่เธอชอบชายหนุ่มไม่พูดเปล่าล้วงมือเข้าไปดันแผ่นหลังหญิงสาวให้แอ่นตัวขึ้นแล้วใช้ปลายนิ้วปลดตะขอบราเซียให้หลุดออกจากกันอย่างคล่องแคล่วเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยมือยังคงเคล้าคลึงนวดเฟ้นจนร่างบางค่อยๆหลับตาพริ้มเมื่อไม่สามารถต้านทานแรงอารมณ์ที่กำลังคุกรุ่นอยู่ภายในจนร้อนรุ่ม ปล่อยนะ เธอร้องให้เขาปล่อยด้วยเสียงแหบพร่าพยายามดันไหล่ชายหนุ่มให้ออกห่างทว่าเขากลับรวบมือทั้งสองข้างของหญิงสาวไว้เหนือศีรษะ อ้า เสียงครางไม่เป็นสัมของหญิงสาวปลุกเร้าให้ชายหนุ่มแทบคลั่งชายหนุ่มกัดฟันกรอดหักห้ามใจไม่ให้สัมผัสเธอไปมากกว่านี้เขารีบเบือนหน้าหนีก่อนจะขับรถออกไปโดยไม่สนใจหญิงสาวข้างกายอีกเลยทิตารีเม้มริมฝีปากเข้าหากันแน่นรีบคว้าชุดชั้นในที่ตกไปอยู่ปลายเท้าขึ้นมาสวมใส่ติดกระดุมด้วยมืออันสั่นเทาจัดแจงเสื้อผ้าให้เข้าที่ก่อนจะนั่งชิดติดประตูรถคอยเหลือบมองชายหนุ่มด้วยความหวาดระแวงเธอไม่กล้าเอ่ยถามว่าเขาจะพาเธอไปที่ไหนเพราะกลัวว่าชายหนุ่มจะตีความว่าเธอเรียกร้องความสนใจและทำกับเธอเหมือนเมื่อสักครู่อีกน่าอายเหลือเกินทำไมฉันถึงได้ยอมเขาถึงขนาดนั้น ทำไมฉันถึงไม่สามารถปฏิเสธเขาได้เลยสักครั้งทิตารีถึงกับน้ำตาซึมด้วยความกระดากอาย ทางด้านนายหัวหนุ่มกำพวงมาลัยแน่นพยายามจดจ่ออยู่กับถนนหนทางเบื้องหน้าทว่ามันกลับยากเย็นเสียเหลือเกินเมื่อเขาอดคิดถึงริมฝีปากอิ่มหอมหวานและเนื้อตัวนุ่มนิ่มน่ากอดรัดของหญิงสาวไม่ได้จริงอยู่ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยหลงทิตารีจนเรียกได้ว่าโงหัวไม่ขึ้นแต่มันไม่ใช่อาการหลงอย่างที่เขากำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ครานั้นเขายังหนุ่มเขาหลงกับรูปรสยั่วยวนใจของเธอทว่าครานี้เธอกลับมาในวัยที่เขาเป็นหนุ่มใหญ่ที่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ให้ลุ่มหลงมัวเมาไปกับนางแมวสาวทว่าดูเหมือนเธอรู้ว่าจะต้องจัดการกับเขาเช่นไรเมื่อเธอกลับมาอีกครั้งในคราบของผู้หญิงอ่อนหวานท่าทางอ่อนต่อโลกและหวาดกลัวกับทุกสิ่งที่พบเจอเธอปลุกให้บุรุษเพศไม่ว่าหน้าไหนก็ตามอยากเอื้อมมือเข้าไปปกป้องและโอบกอดเธอไว้เพื่อไม่ให้ร่างบางต้องแตกสลายเธอคือนางแม่มดร้ายที่สามารถแปลงกายจากนางปีศาจให้แปรเปลี่ยนเป็นนางฟ้า จินวัฒน์ขับรถเข้าไปในอำเภอเมืองก่อนจะเลือกห้างสรรพสินค้าที่คนไม่พลุกพล่านนัก เขาเดินลงจากรถก่อนจะอ้อมมาเปิดประตูแล้วลากหญิงสาวที่ยังคงนั่งใจลอยอยู่ให้เดินตามออกมาโดยไม่คิดจะบอกกล่าวว่าเขากำลังพาเธอไปไหนส่วนธิตารีก็ไม่คิดจะถามผู้ชายบ้าอำนาจอย่างนายหัวจินวัฒน์ถามไปก็เท่านั้นถ้าเขาไม่อยากตอบเธอไม่อยากยั่วโมโหเขาเพราะนั่นรังแต่จะยิ่งทำให้เธอเปลืองเนื้อเปลืองตัวมากขึ้นเป็นเท่าทวีทว่าท่าทางมึนตึงกลับยิ่งทำให้นายหัวหนุ่มหงุดหงิดใจพันกระชากแรงจนร่างบางล้มลงไปกองกับพื้นหน้าห้างสรรพสินค้า สายตาหลายคู่จับจ้องมายังทั้งสองอย่างใคร่รู้ธิตารีรีบลุกขึ้นยืนแม้จะเจ็บที่หัวเข่าและข้อศอกแต่เธอก็ยังฝืนเดินตามชายหนุ่มที่เดินนำหน้าเธอเข้าไปในห้างไม่แม้แต่จะสนใจเธอเลยสักนิดน้ำตาแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจคลอดวงตาคู่สวยจนเกือบจะหยาดหยดออกมาหลายต่อหลายครั้งแต่เธอก็กักเก็บมันเอาไว้ได้สำเร็จแม้จะรู้สึกได้ถึงรสชาติเค็มปะแล่มที่ไหลลงคอก็ตามนายหัวหนุ่มเดินเลี้ยวเข้าไปอีกมุมหญิงสาวเดินตามเข้าไปแต่แล้วก็ต้องตกใจเมื่อชายหนุ่มหันกลับมาแล้วคว้าร่างเธอขึ้นมาอุ้มไว้แนบอกเขาเดินไปนั่งยังม้านั่งหน้าร้านขายรองเท้าหนังซึ่งไม่ค่อยมีคนเดินผ่านไปมาเท่าใดนัก เจ็บตรงไหนบ้าง น้ำเสียงนุ่มทุ้มทำให้น้ำตาไหลออกมาอย่างยากที่จะยับยั้งดูเหมือนความเจ็บปวดเมื่อสักครู่ได้จางหายไปแทนที่ด้วยความตื้นตันใจทำไมนะแค่เขาทำดีกับเธอนิดหน่อยเธอก็รู้สึกดีใจราวกับว่าได้เพชรเม็ดงามเสียกระนั้นถิตารีส่ายหน้าไปมา ไม่เจ็บแล้วร้องไห้ทำไมชายหนุ่มเอ่ยถามพลางจับดูที่หัวเข่ากางเกงยีนสีดำซีดเกือบขาดส่วนที่ข้อศอกเสื้อเชิ้ตสีดำขาดวิ่นมีรอยถลอกจนเลือดซิบออกมาชายหนุ่มล้วงเอาผ้าเช็ดหน้าสีน้ำเงินเข้มออกมาซับเลือดออกอย่างแผ่วเบาโอ๊ย หญิงสาวห่อปากร้องด้วยความเจ็บรออยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนชายหนุ่มก้าวยาวเดินออกไปทิ้งให้ถิตารีนั่งอึ้งกับท่าทางเปลี่ยนไปของเขาไม่ถึงห้านาทีนายหัวหนุ่มก็เดินกลับมาพร้อมถุงพลาสติกสีขาวในมือนั่งลงข้างหญิงสาวหยิบห่อสำลีออกมาชุบแอลกอฮอล์เช็ดลงบนข้อศอกของเธอจากนั้นจึงทายาแดงเสร็จแล้วชายหนุ่มเก็บอุปกรณ์ทำแผลที่เพิ่งไปซื้อมาจากร้านขายยาเมื่อสักครู่เดินต่อไหวไหมเขาหันมาถามหญิงสาวที่เอาแต่มองหน้าเขาไหวค่ะ หญิงสาวพยักหน้าก่อนจะเดินตามชายหนุ่มขึ้นบันไดเลื่อนไปยังชั้นสามหญิงสาวมองไปรอบๆชั้นนี้เป็นแผนกเสื้อผ้าสตรีเขาพาเธอเดินไปยังร้านหนึ่งซึ่งมีเสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดเนื้อผ้าน้อยชิ้นจนดูเหมือนเอาผ้ามาตัดแปะเสียมากกว่าร้านประจำของเธอ คำพูดของชายหนุ่มได้รับการยืนยันเมื่อหญิงสาวร่างท้วมแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสมัยนิยมรีบเดินกรีดกรายออกมาต้อนรับทั้งสองคนสวัสดีค่ะนายหัวจินวัฒน์สวัสดีค่ะคุณธิตารีแม้ไม่เจอกันเสียนานนะคะชายหนุ่มเดินตามหญิงร่างท้วมเข้าไปในร้านทว่าหญิงสาวกลับยืนนิ่งไม่มีท่าทีว่าจะเดินตามเข้าไปข้างในแต่อย่างใด ทิตารี ชายหนุ่มเรียกทว่าหญิงสาวกลับหมุนตัวเดินไปยังร้านอื่นโดยไม่สนใจเสียงเรียกของชายหนุ่มเขาก้าวยาวตามเธอมาจนทันก่อนจะคว้าข้อมือของเธอไว้จะไปไหนฉันกำลังจะซื้อเสื้อผ้าให้เธออย่าเรื่องมากได้ไหมชายหนุ่มชักสีหน้าอย่างหัวเสียทิตารีคนหัวอ่อนเมื่อเช้าหายไปไหนเสียแล้วเหลือแต่หญิงสาวที่บทจะดื้อก็ดื้อใจหาย ฉันไม่อยากได้ฉันเป็นแค่พี่เลี้ยงเด็กเสื้อผ้าหรูหราแบบนั้นไม่เหมาะกับฉันหรอกค่ะ อีกอย่างมันก็โป๊เกินไป แต่เธอต้องซื้อเธอจะใส่เสื้อผ้าโทรมๆแบบนี้ไม่ได้คิดบ้างหรือเปล่าว่าฟ้าใสจะอายเพื่อนๆของเธอ ก็เพราะฉันกลัวว่าลูกจะอายนะสิคุณดูเสื้อผ้าวับแวมพวกนั้นขืนใส่ควายคงได้ขวิดฉันตายทิตารีหน้าแดงก่ำหอบหายใจแรงร้านโปรดที่เธอชอบนักหนาเมื่อก่อนฉันก็ไม่เห็นว่าควายมันจะไล่ขวิดเธอสักนิดเดียวเห็นมีแต่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ที่ตามขวิดเธอไม่เว้นวันทั้งที่เธอมีฉันเป็นผัวอยู่ทนโทษก็นั่นมันเมื่อก่อนไม่ใช่ฉันในตอนนี้แล้วอีกอย่างฟ้าใสคงไม่อายหรอกค่ะไม่ว่าฉันจะแต่งตัวยังไงเพราะฉันไม่ใช่แม่ของแกฉันมันก็แค่พี่เลี้ยงสาวใช้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากให้เป็นหญิงสาวเชิดหน้าอย่างดื้อรั้นให้เธอใส่เสื้อผ้าพวกนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับให้เธอเดินแก้ผ้า ฟ้าใสไม่รู้ว่าเธอเป็นแม่แต่คนอื่นรู้คนงานรู้ชาวบ้านร้านตลาดทุกคนจำเธอได้ แล้วคุณคิดจะปิดฟ้าใสไปอีกนานเท่าไหร่มันน่าอายมากนักเหรอคะที่จะให้ลูกรู้ว่าฉันเป็นแม่ของแก หญิงสาวน้ำตาซึมคงไม่มีอะไรเจ็บปวดไปกว่าลูกสาวเรียกตนเองว่าพี่อีกแล้ว แล้วจะเอาอยัางไง จินวัฒน์มองหน้าหญิงสาวอย่างเอาเรื่องคิดในใจว่าหากเธอเรื่องมากนักก็ให้ใส่ชุดเดิมนี่แหละยังไงเขาก็ไม่เป็นเดือดเป็นร้อนอยู่แล้ว ขอซื้อเสื้อผ้าร้านนั้นได้หรือเปล่า หญิงสาวมีท่าทางอึกอักก่อนจะชี้นิ้วไปอีกร้านซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านเจ้าประจำของเธอชายหนุ่มขมวดคิ้วอย่างไม่เชื่อสายตาแต่เธอเคยบอกว่าเสื้อผ้าพวกนั้นเชยมาก ก็ฉันบอกคุณแล้วไงว่านั่นมันเมื่อก่อนอยากทำอะไรก็ทำฉันไม่มีเวลาว่างพาเธอเดินเล่นทั้งวันหรอกนะฉันมีงานอีกเยอะแยะต้องทำ ชายหนุ่มกอดอกก่อนจะเดินตามหญิงสาวเข้าไปในร้านเขาเลือกที่จะนั่งบนโซฟาสีดำซึ่งตั้งอยู่อีกมุมของร้านปล่อยให้ทิตารีเดินเลือกซื้อเสื้อผ้าตามลำพัง อ้าวนายหัวมันเลือกซื้อเสื้อผ้าให้แฟนเหรอครับชายวัยกลางคนรูปร่างท้วมหัวล้านไปครึ่งศีรษะเดินเข้ามากล่าวคำทักทายชายหนุ่มอย่างคนกันเองทว่าจินวัฒน์กลับมิได้แสดงท่าทางชิดเชื้อเขาเบือนหน้าไปอีกฝั่งชายคนนั้นไม่สนใจกิริยาเฉยเมยของชายหนุ่มราวกับเห็นเป็นเรื่องปกติ เสียขาวพอดีเลยงั้นหนูเลือกซื้อเสื้อผ้าที่ร้านนี้ด้วยนะคะ หญิงสาวรูปร่างสูงผอมแบบสมัยนิยมแต่งหน้าค่อนข้างจัดนิ้วมือเรียวแต่งแต้มด้วยยาทาเล็บสีสันสดใสเกาะที่แขนของชายวัยกลางคนไว้แน่น ได้เลยตามสบาย ขอบคุณค่ะเสีย หญิงสาวบรรจงกราบลงบนอกของชายสูงวัยรุ่นพ่ออย่างมีจริตจักานขณะซบลงบนหน้าอกเสี่ยยังไม่วายชะไม้ชายตามองชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาอย่างให้ท่าผู้หญิงก็แบบนี้ทุกคนชอบซื้อเสื้อผ้าแต่งตัว นี่นายหัวคงพาหนูๆมาเลือกซื้อเสื้อผ้าเหมือนกัน กันชัยสรุปเองเสร็จสรรพพลางนั่งลงข้างๆชายหนุ่มแม้ว่าชายหนุ่มจะไม่ได้เชื้อเชิญสวนยางพาราเป็นยังไงบ้างครับนายหัวผมได้ยินว่าปีนี้ราคายางตกลงไปมากน้ำยางดิบไม่ได้ราคาดีเหมือนปีก่อน น้ำเสียงดูเหมือนเห็นอกเห็นใจทว่าใบหน้ากลับไม่ได้แสดงออกเช่นนั้นจินวัฒน์ครานที่จะโต้เถียงจึงได้แค่ตอบกลับไปสั้นๆครับแล้วหันไปหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่านเป็นการปิดการสนทนา แววตาเจ้าเล่ห์มองนายหัวหนุ่มอย่างประเมินก่อนจะเอนหลังพิงพนักโซฟาด้วยท่วงท่าสบายราวกับอยู่บ้านของตนเองกันชัยเป็นนักธุรกิจหนุ่มใหญ่ใจถึงทั้งยังติดต่อทำการค้าขายกับชาวต่างชาติชักชวนให้มาร่วมลงทุนซื้อขายที่ดินโดยมีตนเป็นตัวกลางคอยประสานงานและรับส่วนแบ่งไปแบบเต็มๆฝรั่งมังค่ามากมายล้วนหลงไหลทะเลใต้แหล่งท่องเที่ยวทำเงินที่สำคัญของไทยและหนึ่งในผืนดินทองที่นักธุรกิจมากมายต่างจดจ้องตาเป็นมันก็คือผืนดินของนายหัวจินวัฒน์เขาดำเนินการขอซื้อมาหลายปีแต่นายหัวหนุ่มไม่ยอมใจอ่อนยังคงยึดติดอยู่กับอะไรเก่าๆไม่คิดยอมรับความเจริญใหม่ๆเข้ามาเสียที ช่วงนี้รีสอร์ทหลายที่ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดแต่บรรยากาศก็งั้นๆ ไม่ได้ใกล้ชิดธรรมชาตินอนฟังเสียงคลื่นพอจะเรียกนักท่องเที่ยวให้มาลงกรุ๊ปทัวร์เหมือนอำเภออื่นๆเขาเปรยขึ้นเผื่อว่าชายหนุ่มจะหันกลับมาสนใจ แล้วรีสอร์ทที่เสี่ยดูแลอยู่เป็นหนึ่งในนั้นที่ขึ้นชื่อเรื่องบรรยากาศไม่ดีนักท่องเที่ยวซบเซาด้วยหรือเปล่า ชายหนุ่มย้อนถามกลับอย่างเจ็บแสบเขาพอจะรู้คร่าวๆมาบ้างว่าเสี่ยกันชัยมีปัญหาด้านการเงินเพราะรีสอร์ทที่อุตส่าห์ลงมือลงแรงไปหลายร้อยล้านไม่ได้กอบโกยกำไรอย่างที่คิดไว้ แหม รีสอร์ทของผมกำลังไปได้สวยมีทัวร์จากทั้งยุโรปทั้งญี่ปุ่นมาลงไม่ขาดสายเสี่ยกันชัยหัวเราะร่วนก่อนจะลอบกัดฟันกรอดเมื่อถูกจี้ตรงจุดพอดิบพอดีผมก็รอขยายรีสอร์ทอยู่รอว่าเมื่อไหร่นายหัวจะใจอ่อนสักที คงยากครับผืนดินที่พ่อแม่ให้มาผมไม่คิดจะขายกินซะด้วยนายหัวหนุ่มมองหน้าเสี่ยใหญ่เพียงแค่หางตาก่อนจะละสายตากลับมาจดจ่อที่หนังสือพิมพ์อีกครั้งท่าทางเช่นนั้นสร้างความไม่พอใจให้เสี่ยกันชัยเป็นอย่างมากผมให้ไร่ละล้านห้ามากกว่าเดิมเท่าตัวรับรองว่าราคานี้นายหัวหาไม่ได้ที่ไหนแน่ๆ ผมคิดว่าผมพูดชัดแล้วนะว่าไม่ขาย น้ำเสียงหงุดหงิดอย่างไม่ปิดบังเอาอย่างนี้ดีไหมครับนายหัวถ้านายหัวไม่อยากขายงั้นเราเปลี่ยนมาเป็นร่วมหุ้นกันนายหัวผมและมิสเตอร์จอห์น กระนั้นแล้วกันชัยก็ยังไม่ละความพยายาม ชายหนุ่มไม่ตอบเขา เบื่อที่จะฟังและโต้เถียงกับนายทุนอย่างเสี่ยกรรชัย ถึงไม่เกลี้ยกล่อมด้วยตัวเอง เสี่ยกรรชัยก็จะส่งลูกน้องหรือนายหน้ามาอยู่เนืองๆ ซึ่งเขาก็จะไล่ตะเพิดด้วยปืนกลับไปแทบทุกครั้ง กระนั้นแล้วก็ยังไม่เข็ด ยังมีคนคิดอยากลองดีกับเขาอยู่เรื่อยๆ เมื่ออีกฝ่ายยังนิ่งเฉย เสี่ยกรรชัยจึงเงียบปากไปแต่โดยดี แต่ภายในใจยังคงคิดหาแผนการใหม่ๆ มาล่อหลอกนายหัวจินวัฒน์ ตื้อไปเรื่อยๆเช่นนี้ สักวันนายหัวต้องยอมใจอ่อนบ้างละน่า ร่างบางถือเสื้อผ้าหลายสิบชุด ยื่นให้พนักงานสาว ในตอนแรกเธอตั้งใจว่าจะซื้อสักสองสามชุดก็พอ ทว่านายหัวจินวัฒน์กลับสั่งไว้กับพนักงานว่าให้จัดเสื้อผ้าให้เธอสักยี่สิบชุด ถิตารีหันซ้ายหันขวา เมื่อเธอลองเสื้อผ้าแทบหมดทั้งร้าน เธอไม่เถียงว่าเธออยากได้ แต่เธอก็ยังมีสัมมัญสำนึกว่าเธออาศัยอยู่บ้านสวนอย่างผู้อาศัย เธอจึงไม่กล้า และไม่แม้แต่จะคิดเรียกร้องอะไรจากนายหัวจินวัฒน์มากไปกว่าขอที่ซุกหัวนอนไปวันๆชุดนี้สิคะคุณถิตารี นายหัวเห็นแล้วต้องชอบแน่ๆ พนักงานหยิบเดรสยาวสีฟ้าน้ำทะเลส่งให้หญิงสาว หญิงสาวยิ้มน้อยๆ รู้สึกถูกใจชุดนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เดินเข้ามาในร้าน แต่เมื่อเห็นราคาแพงลิบทำให้เธอไม่กล้าหยิบมันขึ้นมาลอง แพงจังค่ะ อย่าดีกว่า แม้จะปฏิเสธออกไป แต่สายตาฉายชัดว่าเธอแสนเสียดาย พนักงานไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ รีบคะยั้นคะยอทันที แค่ลองใส่ก็พอนะคะ ไม่พูดเปล่า แต่ยังจูงมือหญิงสาวเข้าไปในห้องลองเสื้อ ไม่กี่อึดใจ หญิงสาวก็เดินออกมาจากห้องลองเสื้อ พนักงานรีบกระวีกระวาดเข้าไปสำรวจหญิงสาว ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า หญิงสาวจ้องมองตนเองผ่านกระจกบานใหญ่ เธอดูเปลี่ยนไปราวกับคนละคน เมื่ออยู่ในชุดราตรีชุดนี้ มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนตนเองเป็นเจ้าหญิง ติดก็ตรงที่ว่าในชีวิตจริงไม่มีเจ้าชาย ทว่ามีแต่อสูรใจร้าย สวยมากเลยค่ะคุณถิตารี สวยเหมือนเจ้าหญิง แต่ฉันว่ามันไม่เข้ากับฉัน แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าจะใส่ชุดนี้ไปไหน เธอก้มลงมองตัวเอง ทว่าพนักงานกลับตรงเข้ามาลากข้อมือหญิงสาว ให้เดินตามเธอออกไป ถิตารียังไม่ทันตั้งตัว ก็ออกมายืนต่อหน้านายหัวจินวัฒน์เสียแล้ว จินวัฒน์ลุกขึ้นยืนอย่างเผลอไผล เมื่อเห็นเรือนร่างบอบบางราวกับแก้วเจียระไนอยู่ในชุดราตรีสีฟ้าน้ำทะเล สายเล็กๆสองสายรั้งไหล่บางเอาไว้ ผ้าพลิ้วทิ้งชายลงเสมอปลีน่องเรียว อวดสายตาเขาอยู่ในขณะนี้ เนินอกแซมด้วยลูกไม้ผืนบาง เผยให้เห็นเนินอกอวบอิ่มรำไร เอวคอดกิ่วรับกับสะโพกผายราวกับนาฬิกาทราย ผู้หญิงตรงหน้าสวย ราวกับนางฟ้า จนสองหนุ่มต่างวัย หยุดมองเนิ่นนานราวกับถูกสาปให้เป็นหิน แค่เพียงสบตากับเธอเท่านั้น ทิตารีก้มหน้างุด รู้สึกเขินอายจนหันหลังกลับ ทว่ามือหนากลับคว้าข้อมือบางเอาไว้ เขายังคงจ้องมองเธอราวกับถูกสะกด สวยไหมคะนายหัว พนักงานสาวรีบถามขึ้นทันทีแม้ไม่ถามเธอก็รู้คำตอบอยู่ดีเพราะมันฉายชัดว่าเขารู้สึกเช่นไรผ่านออกมาจากดวงตาสีสนิมคู่นั้นชายหนุ่มกำลังจะพูดทว่ากลับมีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาเสียก่อนคุณผู้หญิงสวยมากจะรังเกียจหรือเปล่าหากผมอยากจะขอทราบชื่อเสี่ยกรรชัยจับมือบางของหญิงสาวอีกข้างก่อนจะก้มหน้าหมายจะจูบทว่านายหัวหนุ่มกลับดึงมือข้างนั้นของหญิงสาวมากุมไว้จ้องมองหน้าเสี่ยกรรชัยอย่างเอาเรื่องดิฉันชื่อธิตารีค่ะหญิงสาวแนะนำตัวเอง ชื่อเพราะสมตัวชายร่างท้วมยังคงเอ่ยปากชมทอดสายตามองเรือนร่างบอบบางทว่ากลับมีส่วนเว้าส่วนโค้งมัดใจชายจนยากที่จะละสายตาขอบคุณค่ะคุณผมกรรชัยครับกรรชัยส่งสายตาหวานหยดย้อยให้หญิงสาวอย่างไม่เกรงกลัวสายตาของนายหัวที่กำลังจ้องมองทั้งสองอย่างไม่พอใจว่างๆคงต้องขอเชิญคุณธิตารีกับนายหัวไปเยี่ยมรีสอร์ทผมบ้างกรรชัยยังคงชวนคุยทว่าสายตากลับแทะโลมเรือนร่างของหญิงสาวตลอดเวลาเสี่ยขาชุดนี้เป็นไงบ้างคะหญิงสาวทรงโตโผล่เข้ามาหาเสี่ยกรรชัยจังหวะนั้นนายหัวหนุ่มลากธิตารีกลับเข้าไปในร้านผลักหญิงสาวเข้าไปในห้องลองเสื้อแต่นั่นไม่ได้สร้างความตกใจให้หญิงสาวเท่ากับการที่ชายหนุ่มก้าวเข้ามาในห้องลองเสื้อที่แสนคับแคบแล้วปิดประตูลงกลอน คุณจะทำบ้าอะไรเนี่ยหญิงสาวถอยหลังจนชิดผนังซึ่งล้อมรอบด้วยกระจกทั้งสี่มุมนี่ขนาดมากับฉันเธอยังให้ท่าไอเสียนั่นชายหนุ่มบีบที่ปลายคางอย่างแรงมือข้างหนึ่งดันสะโพกให้เข้าหาลำตัวของเขาจากนั้นจึงใช้มือล้วงเข้าไปในกระโปรงเกาะกุมสะโพกพายไว้อย่างง่ายดายปึ๊บปล่อยฉันเสียงพูดตะกุกตะกักหายใจแทบไม่ออกเมื่อชายหนุ่มบดเบียดแก่นกายกับเรือนร่างของเธอมือหนาเกาะกุมสะโพกสวยภายใต้กระโปรงเนื้อบางเบานิ้วซุกซนเลื่อนไปตามขอบกางเกงชั้นในผ้าลูกไม้อย่างเชื่องช้าก่อนจะค่อยๆรั้งมันลงต่ำจนตกไปอยู่โคนขาทำไมหรือเธออยากลองของใหม่ขนาดหน้ามืดกระทั่งไอเสี่ยอ้วนนั่นเธอก็ยังให้ท่ามันหยาบคายที่สุดเหลือแบบไหนล่ะที่เธอยังไม่ได้ลองทีตารีแบบไหนมันถึงจะเร้าใจเธอชายหนุ่มพูดเสียงลอดไรฟันโมโหหึงจนหน้ามืดเขาเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทั้งที่เฝ้าบอกว่าเธอกับเขาจบความสัมพันธ์กันไปถึงห้าปีแล้วแต่ทำไมทุกครั้งที่เขาเห็นเธอเข้าใกล้ชายอื่นเขากลับอดไม่ได้ที่จะหึงหวงเธอน่าเกลียดออกไปเดี๋ยวนี้นะพนักงานกำลังรอเราอยู่ข้างนอกหญิงสาวพูดเสียงลอดไรฟันแต่ดูเหมือนคนตัวโตจะไม่ได้สนใจคำพูดของเธอแม้แต่น้อยหมดไปกี่บาทถึงได้สวยขึ้นขนาดนี้ชายหนุ่มไม่พูดเปล่าแต่ดันร่างของหญิงสาวเข้าหาแล้วปลดตะขอบราเซียตัวสวยออกอย่างเบามือน่าเกลียดหญิงสาวหน้าแดงก่ำฉันไม่รู้ หญิงสาวเบือนหน้าหนีเธอจะรู้ได้ยังไงว่าก่อนความจำเสื่อมเธอไปทำอะไรมาบ้างแต่จากที่สังเกตใครๆต่างก็ชมว่าเธอสวยขึ้นขาวขึ้นผอมลงเป็นเสียงเดียวกันอย่างนี้ต้องพิสูจน์ ปล่อยฉันนะหญิงสาวพยายามผลักร่างหนาออกทว่ากลับไร้ผล จะของจริงหรือปลอมรสชาติมันก็หอมหวานถูกใจฉันมากดวงตาคมสบตาหญิงสาวเนิ่นนานราวกับต้องการให้เธอละลายไปในอ้อมกอดของเขาพูดมาได้หน้าไม่อายหญิงสาวเบือนหน้าหนีสายตาคมทว่าจังหวะนั้นจมูกโด่งกลับฝังลงบนต้นคอระหงเป่าลมหายใจร้อนๆรินรดต้นคอจนขนอ่อนลุกชันถิตารีย่นคอด้วยความรู้สึกเสียวซ่านแต่เขากลับขบเม้มติ่งหูเบาๆโหมไฟร้อนให้ลุกโชนโชติช่วงจนร่างบางแทบล้มทั้งยืน เสียงเคาะประตูห้องลองเสื้อทำให้ชายหนุ่มผงะแต่ยังคงกกกอดร่างบางไว้ดังเดิม คุณถิตารีถอดได้ไหมคะ ตอบไปสิชายหนุ่มกระซิบข้างหูได้ค่ะเดี๋ยวจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้หญิงสาวตะโกนกลับออกไปนายหัวหนุ่มผละออกจากร่างบางถิตารีทรุดตัวนั่งลงกับพื้นอย่างหมดท่าไม่มีแม้เรี่ยวแรงที่จะพยุงตนเองให้หยัดยืนใส่เสื้อผ้าซะเดี๋ยวเราต้องไปซื้ออย่างอื่นอีกชายหนุ่มสั่งเสียงเข้มทว่ากลับยังยืนจ้องเรือนร่างเปลือยของเธออยู่เช่นนั้น คุณออกไปก่อน อย่าเรื่องมากชายหนุ่มตวัดกลับจนหญิงสาวผวารีบใส่เร็วเข้าร่างบางเอื้อมมือไปหยิบบราเซียส่วนมืออีกข้างหนึ่งพยายามปิดบังทรวงอกทั้งสองข้างไว้ซึ่งมันแทบช่วยอะไรไม่ได้เลยชายหนุ่มหรี่ตามองหญิงสาวอย่างคิดสนุกเธอรีบดึงกางเกงชั้นในตัวจิ๋วปิดบังสิ่งพึงสงวนแล้วคว้าเสื้อเชิ้ตมาคลุมหยิบกางเกงยีนสีซีดมาใส่อย่างรวดเร็วรวบผมยาวตกกลางหลังเป็นหางม้าใบหน้าแดงก่ำก้มหน้างุดเมื่อต้องเดินตามชายหนุ่มออกไปจากห้องลองเสื้อโดยมีสายตาของพนักงานหญิงมองมายังหนุ่มสาวอย่างใคร่รู้ นายหัวจินวัฒน์จัดแจงชำระเงินค่าเสื้อผ้าก่อนจะเดินออกจากร้านทิตารีถือถุงเสื้อผ้านับสิบถุงเดินตามชายหนุ่มไม่ห่างเขาหยุดยืนอยู่หน้าร้านชุดชั้นในโดยไม่มีท่าทีกระดากอายเลยแม้แต่น้อยกลับกันคนที่อายกลับเป็นหญิงสาวเสียเองรีบไปซื้อซะสิหรือจะต้องให้ฉันเลือกให้ชายหนุ่มก้มลงกระซิบข้างหูเพียงเท่านั้นเองหญิงสาวก็วิ่งเข้าไปในร้านเพื่อเลือกซื้อชุดชั้นในทันทีนายหัวหนุ่มเดินตามเข้าไปก่อนจะคว้าถุงกระดาษจากมือเธอมาถือไว้ไม่ใช่ใจดีอะไรหรอกนะแต่เห็นแล้วมันเกะกะลูกตา ถือของพรุงพรังจะเลือกซื้อของยังไงชายหนุ่มแจ้งเหตุผลราวกับร้อนตัวก่อนจะเดินไปรอจ่ายเงินอยู่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ ถิตารีไม่มีกระจิตกระใจจะเลือกซื้อหรือพิจารณาสภาพสินค้าเธอดูขนาดไซส์แล้วหยิบส่งส่งให้พนักงานจนไม่ได้สังเกตว่าชุดชั้นในบางตัวนั้นแสนวาบหวิวเพียงไร ถิตารีถือตะกร้าหวายใบใหญ่เดินจับจ่ายซื้อผักผลไม้จนทั่วตลาดสดวันนี้หญิงสาวตั้งใจว่าจะทำแกงจืดปลาหมึกยัดไส้กับผัดบรอกโคลีใส่กุ้งตบท้ายด้วยไข่เจียวหมูสับหญิงสาวอมยิ้มขณะเลือกต้นหอมผักชีเมื่อฟ้าใสกลับจากโรงเรียนหากได้ทานของอร่อยๆเด็กสาวคงมีความสุขมากถิตารีไม่ได้หวังสิ่งใดเป็นการตอบแทนนอกจากรอยยิ้มสดใสของบุตรสาวเพียงเท่านั้น อีหวาฟ้าใสชอบทานขนมหวานอะไรคุณหนูฟ้าใสเธอทานหมดทุกอย่างละค่ะขอแต่เป็นฝีมือพี่เลี้ยงคนใหม่ดูยีหวาสัพยอกเพราะตอนนี้พี่เลี้ยงคนเก่าอย่างเธอดูเหมือนจะว่างงานซะแล้ว และแล้วเอ่อนายหัวของเธอล่ะ หญิงสาวแซงถามขึ้นลอยๆเดินไปยังแผงอาหารทะเลแล้วก้มลงเลือกปลาหมึกทว่าในใจยังจดจ่อรอคำตอบจากดวงยีหวา นายหัวไม่ชอบทานรสหวานค่ะถ้าเป็นขนมหวานแล้วก็แทบไม่แตะเลย ถิตารีพยักหน้าน้อยๆก่อนจะเลือกซื้อของต่อไปทว่าภายในใจกลับครุ่นคิดถึงขนมหวานที่รสชาติไม่หวานเลี่ยนมีอะไรบ้างนะเป็นคัสตาร์ดผลไม้น่าจะทานได้ หญิงสาวพึมพำ อะไรนะคะนายหญิงดวงยีหวาถามซ้ำอีกครั้ง เออเออฉันพูดว่าคัสตาร์ดผลไม้ฟ้าใสน่าจะชอบ พูดแล้วน้ำลายสอถ้านายหญิงทำเสร็จแล้วขอยีหวาชิมสักชิ้นนะคะสายตาคมเอ่ยอย่างออดอ้อนพลันสายตาก็ไปปะทะกับร่างสูงเพรียวในชุดสีกากีได้สิจ้าสำหรับยีหวาจะกินกี่สิบชิ้นก็ได้ทั้งนั้น ถ้าเป็นผมจะได้สักกี่ชิ้นครับคุณตารีเสียงทุ้มจากด้านหลังทำให้หญิงสาวหันกลับไปด้วยความแปลกใจแต่เมื่อเห็นว่าเป็นใครเธอก็ยิ้มกว้างออกมาคุณเพชรนี่เองมาซื้อของเหรอคะเปล่าหรอกครับพอดีมาธุระแถวนี้เลยแวะเข้ามาดูความเรียบร้อยซะหน่อยว่าแต่คุณตารีเถอะครับซื้ออะไรเยอะแยะเชียวชายหนุ่มเอ่ยถามพูดคุยกับถิตารีราวกับว่าโลกนี้มีกันอยู่แค่เพียงสองคนดวงยีหวามองใบหน้าหล่อเหลาแล้วก็ได้แต่ถอนใจถึงเธอจะหลงรักเขาแต่ความรักของเธอก็เป็นได้แค่สายลมพัดผ่านแค่เพียงเย็นสบายแต่ไม่มีค่าให้จดจำ แล้วนี่กลับกันยังไงครับนายอำเภอหนุ่มเอ่ยขึ้นอย่างขออาสา นายถมขับรถมาส่งค่ะนี่ก็รอรับกลับอยู่หน้าตลาดข้างหน้ามีร้านกาแฟน่านั่งอยู่ร้านหนึ่งถ้าคุณตารีไม่รีบไปไหนผมอยากจะ ชายหนุ่มอึกอักที่ต้องเอ่ยชวนภรรยาคนอื่นไม่รีบค่ะกว่าฟ้าใสจะกลับถึงบ้านก็ตั้งบ่ายสี่โมงนี่เพิ่งจะเที่ยงเท่านั้นเองไปนั่งดื่มกาแฟสักแก้วก็น่าจะดีนะคะว่าไงยีหวาเธอมีธุระอะไรหรือเปล่าเด็กสาวส่ายหน้าไปมาก้มหน้างุดไม่กล้าสบตานายอำเภอหนุ่มที่กำลังมองมาที่เธออยู่ในขณะนี้ ทั้งสามคนเข้าไปนั่งในร้านกาแฟ ซึ่งตกแต่งร้านด้วยสีฟ้าสลับขาวดูสบายตา นอกจากโซฟาสีน้ำเงินน่านั่งแล้ว ยังมีเก้าอี้ทำจากไม้ ทาทับด้วยสีฟ้าขาวเข้าชุด ตั้งอยู่อีกมุมหนึ่ง ติดกับหน้าต่างบานสูง ร้านกาแฟแห่งนี้ไม่ได้ติดเครื่องปรับอากาศ แต่ออกแบบให้ลมสามารถพัดผ่านได้ง่าย ทั้งยังปลูกต้นไม้ไว้โดยรอบ เพื่อเพิ่มความสดชื่น ลมเย็นพัดโมบายกระเบื้องกระทบกันดังกรุงกริ้งน่าฟัง ฉันขอกาแฟมอคค่าค่ะ ถิตารีหันไปสั่งกาแฟกับเจ้าของร้านก่อนจะลุกขึ้นยืน ขอตัวไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะคะ อยากกินอะไรก็สั่งเลยนะยี่หวา เธอวางมือลงบนไหล่บางของเด็กสาว ก่อนจะหันไปหานายอำเภอหนุ่ม ฝากยี่หวาสักครู่นะคะ หญิงสาวร่างสูงโปร่ง เดินหายไปยังด้านหลังร้าน ทิ้งให้ดวงยี่หวานั่งอยู่กับนายอำเภอหนุ่มตามลำพัง เอ่อ ทั้งสองเงยหน้าขึ้น อีกทั้งยังเอ่ยขึ้นแทบจะพร้อมๆกัน ดวงยี่หวาหน้าแดงซ่าน ยิ่งเมื่อนั่งอยู่ต่อหน้าเขาเช่นนี้ เธอก็ยิ่งเขิน